สวยไหมเอ่ย สวยนะ ต้นกระท่อมต้นนี้สวยมาก โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ห้ามเอาปุ๋ยมะพร้าวมาผสมใส่ดิน ลงในถุงใบกระท่อมเด็ดขาด ถ้าท่านไม่เชื่อก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย เหลืองอลามสีทองนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ kanchana p channel สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ